Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคนในวิดีโอนี้เราจะมาอ่านในหน้าที่ 75 แล้วก็จับคู่ประโยคในหน้าที่ 76 ค่ะ Are you ready? Let's get started. Can you read? ฟังแล้วก็อ่านตาม ซึ่งนักเรียนต้องดูรูปภาพข้างบนนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปอ่านเราต้องมาเรียนรู้ new words กันก่อนคำศัพท์ใหม่ Listen and repeat after me. Game, game, เกม หรือแปลว่ากีฬาก็ได้นะคะ เกมกีฬา Pour, pour เท Glass, glass แก้ว Cut, cut ตัด Really, really จริง จริง ๆ ในกรอบสีส้มจะเป็นเนื้อเรื่องนะคะ ที่เอ่ยถึงบุคคลในภาพ เรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ There is no class for today. The students are having a classroom party. Ken is eating a sandwich. Penny is playing a game. Sarah is pouring orange juice into a glass. The teacher is cutting a cake for her students. They are really having fun. นักเรียนคนไหนที่กลัวลืมคำศัพท์นะคะ สามารถจดคำศัพท์ลงไปได้เลยนะคะ เรามาฝึกแปลกัน เริ่มที่ประโยคแรกเขาบอกว่า there is no. There is no แปลว่าไม่มี Class คือชั้นเรียนหรือชั่วโมงเรียนนะคะ For สำหรับ today คือวันนี้ There is no class for today ไม่มีเรียนสำหรับวันนี้ ก็คือวันนี้ไม่มีเรียน The students are having a classroom party. The student ก็คือนักเรียนนักเรียนเหล่านี้นะคะ ที่อยู่ในภาพ are having นักเรียนขีดเส้นใต้คำว่า are having อย่าลืมนะคะ verb to be ตามด้วยกริยาเติม ing แปลว่ากำลังทำสิ่งสิ่งนั้นอยู่ Classroom party ก็คือ งานเลี้ยงในชั้นเรียน The students are having a classroom party คือนักเรียนกำลังมีปาร์ตี้ในห้องเรียน Ken is eating a sandwich. Ken กำลังทานแซนด์วิช Ken คือใครเอ่ย Ken ก็คือคนนี้นี่เองค่ะ ต่อไปเขาบอกว่า Penny is playing a game. Penny กำลังเล่นเกม Penny คือใครเอ่ย Penny น่าจะเป็นคนนี้นี่กำลังปาเป้า Sarah is pouring orange juice into a glass. Sarah กำลังเทน้ำส้ม ลงในแก้วแสดงว่าต้องคนนี้คือ Sarah.
The teacher is cutting a cake for her students. The teacher คือครูใส่เสื้อสีฟ้าตรงนี้นะคะ Is cutting ก็คือกำลังตัดตัดอะไรตัดเค้ก คุณครูกำลังตัดเค้กสำหรับ her her คือของหล่อนหรือของเขาผู้หญิงนะคะ her student ก็คือคุณครูกำลังตัดเค้กให้นักเรียนของคุณครูนั่นเอง They are really having fun. พวกเขามีความสนุกจริง ๆ หรือพวกเขากำลังสนุกนั่นเอง เราอ่านเนื้อเรื่องในหน้าที่ 75 จบแล้วต่อไปเรามาจับคู่ประโยคในหน้าที่ 76 ค่ะ How well did you read? อ่านแล้วตอบคำถาม Circle the right answer. ให้นักเรียนนะคะ อ่านข้อ 1 แล้วก็มันจะมี2 choice เวลาตอบให้เรียนวงคำตอบที่ถูกต้อง แต่ต้องเลือกแค่ข้อเดียวเพราะเขาบอกว่า A หรือ B เลือก 2 ข้อไม่ได้นะคะ ฟาวผิดกติกาก็เท่ากับ 0 คะแนน Number one, we are choice A, having a classroom party, having a classroom party. B, having a birthday party, having a birthday party. เขาบอกว่าพวกเราคำกริยาที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะเติม ing หมด แสดงว่ามันจะแปลว่ากำลังทั้งหมด ประธานกำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่ทั้งข้อ 1 ถึงข้อ 5 เลยนะคะ พวกเรากำลังอะไรเอ่ย A, having a classroom party กำลังมีงานเลี้ยงในห้องเรียน B, having a birthday party กำลังมีงานเลี้ยงวันเกิด เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อไหนคะคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ A เพราะเขาบอกว่า having a classroom party พวกเรากำลังมีงานเลี้ยงในห้องเรียน Number two, Ken is A, drinking orange juice, drinking orange juice. B, eating a sandwich, eating a sandwich. Ken กำลังทำอะไรเอ่ย Drinking orange juice กำลังดื่มน้ำส้ม B เขาบอกว่า eating a sandwich กำลังทานแซนด์วิชคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ B ค่ะ Number three, Penny is A, playing the piano, playing the piano. B, playing a game, playing a game. Penny ก็คือชื่อคนชื่อเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เขากำลังทำอะไรเอ่ย Choice A บอกว่า playing the piano กำลังเล่นเปียโน B บอกว่า playing a game กำลังเล่นเกม เพราะฉะนั้นคำตอบคือข้อ B ค่ะ Number 4, Sarah is A, pouring orange juice, pouring orange juice. B, singing, singing. ข้อ 4 เขาบอกว่าซาร่ากำลังทำอะไรเอ่ย A เขาบอกว่า pouring orange juice กำลังเทน้ำส้ม B, singing, singing ร้องเพลง คำตอบที่ถูกต้องคืออะไรคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ pouring orange juice. Number 5, the teacher is A, eating cake, eating cake. B, cutting a cake, cutting a cake. ข้อ 5 คุณครูกำลังทำอะไรเอ่ย A, eating cake กำลังทานเค้ก B, cutting a cake กำลังตัดเค้ก คำตอบคืออะไรคะ คำตอบคือ cutting a cake แบบฝึกหัดในหน้าที่ 76 เฉลยเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับวิดีโอนี้มีเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณค่ะ